สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับอาร์ต ชวลิตนะครับ วันนี้นะครับคุณฟิล์ม รัฐภูมินะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าแถลงข่าวนะครับ ในกรณีที่ว่ามีคลิปหลุดนะครับว่า ได้ไปเรียกรับเงินนะครับ ยี่สิบ ล้านนะครับ เพื่อที่จะมาออกรายการโหนกระแสนะครับ แล้วก็ทางนี้คลิปตรงนี้คือพี่หนุ่มแกได้คลิปมา อันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับว่าได้มายังไง แต่แกก็ได้โทรไปถามคุณฟิล์มนะครับว่า มันมีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้ให้อธิบายมานะครับ คุณฟิล์มก็เหมือนว่า อ๋อ อธิบายไปว่าที่จริงๆแล้วเป็นการแค่ว่าเป็นโปรโมทหรือเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไร พี อาร์ บริษัทนะครับ ให้มีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็อ่าที่เรียกที่ได้ตังค์มาเนี่ยคือเป็นการเหมือนแบบว่าไม่ได้ออกแค่รายการเดียวคือออกหลายรายการเป็นการทำภาพลักษณ์ของบริษัทให้มันดีนะครับ ซึ่งในมุมมองของทางพี่หนุ่มนะครับก็มองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับที่ไปเรียกรับเงินนะครับ อ้างว่าเดี๋ยวเคลียร์ได้คุยกับพี่หนุ่มเดี๋ยวพี่หนุ่มจัดการให้เคลียร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับ ก็คืออ่าทางพี่หนุ่มเองก็เป็นทางผู้เสียหายนะครับ ว่าก็เลยคุยกับทางคุณฟิล์มไปว่าให้โอกาสนะครับ คุณฟิล์มก็ยังพูดยืนยันคำเดิมนะครับว่าคลิปตัดต่อคลิปมีการตัดต่อแล้วก็เป็นการคุยกันในเชิงธุรกิจนะครับ เหมือนว่าเป็นการ พี อาร์ หรือว่าพูดง่ายๆว่า Present พี อาร์ เกี่ยวกับบริษัทนะครับ จะให้ดูภาพลักษณ์ที่ดูดี เพราะว่าในช่วงนั้นนะมันมีผู้เสียหายออกมานะครับว่าที่ว่าขายของแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายของไปแล้วก็ไม่ได้นะ ตอนนั้นก็จะมีออกทางของทางของพี่หนุ่มด้วยทางโหนกระแสด้วยอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือจะเป็นการเหมือนแบบว่าพยายามจะให้เข้าไปในรายการเพื่อที่จะไปพูดออกรายการว่าเออแบบเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องผู้เสียหายแล้วก็ชดใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเยียวยาอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าภาพลักษณ์บริษัทได้ดูดีนะครับในตอนนั้น แต่พอทำไปทำมานะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้ให้นะยี่สิบล้านน่าจะไม่ได้ให้ทางคุณฟิล์มนะครับ แต่ว่าทีนี้มันเป็นคลิปเป็นประเด็นไวรัลออกมานะครับ ทางพี่หนุ่มแกก็ไม่รอช้าครับ ก็เลยโทรไปปรึกษาหรือว่าโทรโทรไปคุยกับบิ๊กเต่านะครับพลพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะครับปานแก้วนะครับ ก็ได้โทรไปหาบิ๊กบิ๊กเต่านะครับว่าเออมันเป็นอย่างเงี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือก็ประมาณว่าเออแบบอธิบายให้ท่านไปฟังนะครับว่าเอาไงอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วทางพี่หนุ่มแกก็เลยเหมือนว่าให้อ่า อ่าให้ทนายทำหนังสือมาแล้วก็เซ็นมอบอำนาจให้ทนายนะครับเหมือนว่า ไป ดำเนินคดีกับบุคคลที่อ้างตัวนะครับว่า เรียกรับเงินเนี่ยนะครับยี่อ่ายี่สิบล้านเนี่ยเยอะนะยี่สิบล้านเนี่ยซึ่งทางบอสปันก็น่าจะเป็นผู้เสียหายนะครับก็โดนเหมือนแบบว่า โดนโดนเรียกรับเงินอย่างเงี้ยครับแต่แต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะมันผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขาได้ให้ไปไหมไอ้ยี่สิบล้านนะผมว่าน่าจะไม่ได้ให้นะแต่ว่าทาง พี่หนุ่มบอกว่า คลิปอะที่ที่ที่ลงเป็น part part สี่ part เนี่ย คือทางทีมงานเป็นคนตัดต่อเอง อ่าแต่ถ้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาทีเนี่ย เป็นของอ่านักร้องสาวนะครับท่านหนึ่งนะครับ คือแบบว่าคุณล้วนๆเลยนะครับทางพี่หนุ่มผมบอกมาบอกว่าก็ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกับทางพี่หนุ่มแหละพี่หนุ่มผมบอกว่า ให้ไปเป็น อ่าของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจละที่จะต้องไปตรวจสอบดูนะครับก็เรื่องเงินก็ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับ บางทีก็ เอาไปแอบอ้างนะครับทางพี่หนุ่มแกย้ำเลยนะครับว่าการที่จะมาออกโหนกระแส <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเรียกรับเงินไม่ต้องเอาอะไรสักบาทนะครับมา มาดีไม่ดีก็ให้ตังค์ ให้ตังค่าน้ำมันไปด้วย สี่พัน ห้าพัน นะครับก็ เดี๋ยวคือพูดง่ายๆว่าเนี่ยทำแบบนี้คือมันเป็นการเหมือนว่าไม่ให้เกียรติคือทางนู้นอ่ะพยายามพูดโน้มน้าวนะครับ กับทางอ่า บอสปันนะครับโน้มน้าวว่าเออเนี่ย เหมือนแบบประมาณพี่หนุ่มอ่ะอ่า รับจบได้อะไรเงี้ยเคลียร์ได้รับจบแบบว่าเออแบบ พี่หนุ่มออกมาพูดเลยว่าอ่าผมไม่ได้ ไม่ได้ศาลนะครับไม่ได้ตำรวจนะครับที่จะมาตัดสินใครนะครับ คือแค่ ทำอ่า เป็นกระบอกเสียงให้กับอ่าประชาชนนะครับแล้วก็ อ่าเป็นประชาชนอ่ะ ที่ดูข่าวดูอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคนตัดสินเองนะครับไม่ ไม่ได้มาเป็นศาลเตี้ยมานู่นนี่นั่นนะครับว่าจะต้องมาแบบ นั่นให้นะครับเป็นแค่กระบอกเสียงครับอยากช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเงี้ยครับก็เป็นต้นนะครับก็ ล่าสุดคุณฟิล์ม รัฐภูมินะครับก็ได้ออกมา เหมือนเราให้สัมภาษณ์นะครับแถลงข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นการ พี อาร์ นะครับก็ มีการตัดเตรียมของทางนู้นคุยกัน ประชุมคุยกันไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็โทรมาหาทางคุณฟิล์มนะครับคุณฟิล์มก็เลยคุยในเรื่องของการ พี อาร์ ที่จะ ทำให้ภาพลักษณ์บริษัทดีนะครับบอกว่าไม่เกี่ยวกันมันเป็นสอง สอง สอง part นะครับเขาบอกเป็นสอง part นะครับ ไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยสอง part นะครับเป็นการ พี อาร์ ให้บริษัทนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่า เอามาออกรายการพี่หนุ่มแล้วก็เอายี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นการ ได้ออกมาชี้แจงนะครับก็ก็ว่ากันไปนะครับก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับ ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะครับตรงนี้น่าจะเข้าไปในกระบวนการของตำรวจครับก็ต้องรอดูอีกสัก สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวน่าจะมีอะไรที่แบบเกิดขึ้นมานะครับว่า ชี้แจงมากมากกว่านี้นะครับว่าผิดจริงไหมผิดไม่จริงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์ต ชวลิตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ โดยองค์รวมนะครับที่ว่าจากที่เราไปฟังมาเป็นการวิเคราะห์ใช่นะครับก็ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ